จับตัว
เออ
ขอโทษครับผมคิดว่าจับนมมึง
แก่ปัญหากะ
ขอโทษครับ
มึง
ไม่ต้องร้อง
ไอ้ตั้น
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไปลุกไปลุกค่อยๆลุก
ผมพยายามจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดนะครับ
ค่อยๆนะ
ขนาดลูกอยู่ในท้องยังเจ้าชู้อีก
พยายามจะ
เวร
สันดาน
เข้าสู่ออกหมุนภาพให้ได้เห็นอรรถรสนะครับ
ไม่มีอะไรครับโอ้แก่ขนาดนี้แล้ว หลานเหลือไม่คิดนั่งตรงนี้ค่อยๆนั่ง นั่งนั่งค่อยๆนั่ง
เฮ้ย ให้เขายืน
เอายืนก็ได้ครับ
สารเลว
ยืนไว้
มึงบอกให้เขากอดอกกอดอก
กอดอกหน่อย
กอดมึงสอนดิ
กอดอย่างนี้อย่างนี้ลูก
อ๋อ
มันก็จะเมื่อยๆหน่อยครับ
ไอ้ตั้น
ครับ
เกรงใจยี่หวามั่ง
เอาหลายปียังไม่คลอดอีกแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
ไป จัดการเอง
หลานหลังเขาจ้วเลย ใช่ครีมอะไรอะลูก เนี่ยเห็นเส้นเลือดเลยเนี่ย นะ
ไอ้ตั้น
อะไร เดี๋ยวลุงจะอยู่ให้กำลังใจ
ออกยังไงครับเนี่ย
แต่เวลาโดนตีร้องดังๆนะ
โดนอะไรครับเนี่ย
มันจะเจ็บมันจะแสบมันจะซีดยังไงก็ร้องออกมาดังๆระบายออกมาดีกว่าเราเก็บเอาไว้ข้างใน
เอ่อทำยังไงเอ่ย
เออ
รู้ไหมลูก ได้ครับเดี๋ยวผมยืนตรงนี้
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับทำไงครับ
ลงไป
ได้ครับ
คนที่ขึ้นรบกวนลงหน่อยครับ
โดนไม้กู มาดิ
เงี่ยหูฟังเลย
กดลบ ชื่อใช่ไหมครับ
ไปครับตีสักทีครับ
เงี่ยหูฟัง
กดลบชื่อ
ฉันจะตีเธอแล้วนะ จำไว้
เดี๋ยวแม่
ไม่ชี้ทางเลย โอ้ลูกเอ้ย มันเจ็บก็ไม่ต้องเลยมันอย่างนั้นนะลูกเราอย่างนี้ลุงก็หมดอารมณ์พอดี ลองให้มันแน่นๆนี่ ไอ้เขาจะได้สงแม่แม่เขาจะได้สงสารเขาจะได้เอาตังค์มาให้
ใครเข้ามาครับ
เออ
โอ้โห
ลอง
กูจะตีนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปใกล้มัน โอ้ยแม่ลูก เอา
กูตีนะ
หนูจะทำได้เหรอจ๊ะ
ขอเน้นๆครับ
เธอจำไว้
ไปที่จอเราครับ
โอ๊ย
กดแล้วครับ
คุณน้อย เด็กเวร คุณน้อยลูก
หลานทนเอาลูกทนเอาทนไว้ทนเอาไว้ทนเอาไว้ ท่านครับสงสารหลานครับ ตีที่ทีหน่อยได้ไหม
ตียังไงวะตีที
ใช่
เป็นจังหวะ
มึงไปเอาไม้นะมาดิ
ครับ
อันเหลืองน่ะเร็วๆ
เข้าใจตีมันน้อยเลยนะจ๊ะ
เธอยืนไหม
น้อยแม่ช่วยมันน้อยด้วยนะลูก
อด อดทนไว้ได้ยินนะอดทนไว้
ตียังไง
ตีทีปั๊บ
ฮะพี่ต้องทำยังไงถึงจะออกได้อะ เนี่ยพี่ต้องทำยังไงให้ออกตรงนี้
อ้าว
ออกยังไงอ่ะ
ไอเชียร์พี่ไอเชียร์พี่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ร้องนะแล้วก็หยุดตีตั้งนานแล้วเออ เด็กบ้าเลย
พี่เป็นผู้พี่เป็นผู้จัด
ตีไปนอนแล้ว
มันเด้งขึ้นมาเองอ่ะ
เออโอ้ย
พี่เป็นผู้จัดใช่ไหม
เสียงดิ
เหมือนกัน
เอ้าหยุดทำไมนั่น
เอาคนเดียว
ฝั่งฝันลุงเลย
อ่า ไม่ได้
อีกทีแล้วอีกทีเจ็บไหมเออ
อ่า
โอเค
คุณน่ารัก
ขอโทษนะครับทุกคน
เจ็บไหมลูก
มาแล้วครับ
เจ็บไหม
มันโดนข้อจำกัดอะไรอะพี่
ไม่รู้กัน พี่ก็โดนสองรอบแล้ว
อ๋อ อ๋อผมขึ้นตรง
ลุงเป็นไรจ๊ะปวดเข่าเหรอ
ผมขึ้นตรง
อ๋อ
เป็นไรจ๊ะ
ช่องหลักอะผมอะชอบโดนไม่รู้เป็นไร
ไม่รู้อยู่ดีลุงก็ใจหายวูบแบบ
แต่ช่องช่องรองผมไม่เคยโดนเลยนะ
ไป แต่เรื่องมากเหรอ
ป่า
ฮะ พอแล้ว
เดี๋ยวไป คือตีหลานก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับหลานเด็ก ให้ลุงหอมหลานสักทีได้ไหม
ซูม
สูงเหรอ
โอ้ยขี้เหนียวเราก็ช่วยกัน
ซูมแล้วพยายามหมุนตาม
เดี๋ยว
ไป
ทายาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปห้องลุงนะ เดี๋ยวลุงปั๊บพับปลาตะเพียนให้ดู
เออทำไม
แต่ตอนตอนนี้มันน่าแรงเดี๋ยวเอาไปช่อนไปก่อน ตัวมันไม่ใหญ่ลูก
นี่มันนี่ซ็อกเกอร์
เธอหยุดได้แล้วไปยืนดีๆวันนี้ฉันสั่งสอนเธอ
โอ้ยยิ่ง
โอ้ยยาก
ยิ่งมองยิ่งขาวหลัง
ที่หน้าที่หลังเธออย่าทำแบบนี้เธอจำไว้นะบุญน้อย
น้อย
เฮ้ย ไม้มันหักเนี่ยเนี่ย
โอ้ปกติผีขนาดนั้นนะหักแล้วครับ
ไปไหม
ได้ครับ
มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ครับสักครู่
โดนข้อจำกัดอีกแล้วครับ
เร็วๆ
ได้ครับ
ทำไม
เธอกล้าทำ วันนี้เธอเก็บไว้เป็นบทเรียน
มันน้อยกว่าแล้วจ้ะ
เธอยืน
ตีเลยค่ะคุณพี่
บุญนำ
บุญน้อย
น้อย
บุญน้อย โดนตีอย่าลืมเรียกชื่อลุงนะ เรียกชื่อลุงหน่อยเป็น ท่านครับ ตีแล้วครับท่าน
บุญน้อย เธอจำไว้นะวันนี้ฉันสั่งสอนเธอเธอจำไว้
ไอ้
ไอ้เต้ย
ผ้าครับ
ทำอะไรเนี่ย
ผ้ามันมันเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นมันออกครับทำท่า
ไม่ได้เรื่อง
ครับ โทษครับ
น้อย อดทนไว้นะลูกให้เธอมันน้อยด้วยนะจ๊ะ
นี่เนาะ เดี๋ยวแจ้ง
โอ้โห กลัวไปลูดตูด
เอา
ไม้มันหมดหรือยัง
เขาแล้ว
เอาหมด
ไม้มันหมดหรือยัง
เออ
มีอัน
หาไม้ใหญ่ๆไปสิ
ไปเอามา
แล้วมีอัน ตีไปไปยะไปยะ อ่ะ ต่อไปใช้โซ่แส้กุญแจมือฟาดไปนะ
เธอจำไว้
ไป
ไปไปไอ้เลย
น้อย
ครับ
เอาไม้แค่นั้นมันเจ็บอะไร
โอ้ตีแค่นี้มันก็เจ็บแล้วครับ
มันไม่เจ็บหรอก
มันจะไม่เจ็บได้ยังไง
มันไม่เจ็บ
มึงโดนเองไหม
มึงลองดูสิ
มึงท้าใคร
ท้ามึงแหละ